สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ก็จะเสนออา ลัคนาราศีเมษนะครับชาวราศีเมษทั้งหลาย ผมสมผุดดาว ในคลิปนี้ก็คือช่วงวันที่สิบเจ็ด เมษายนปีหกห้านี้นะครับ เป็นการพยากรณ์ของเมษาปีหกห้า ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยดาวของท่านเนี่ย จะอยู่ในภพของภพของการงาน ร่วมกับดาวศุกร์ ที่เป็นคู่มิตร คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาคู่ครอง ร่วมกันทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับงาน ในภพการงานเนี่ยตลอดทั้งเดือน มีนาคมที่ผ่านมา พอถึงวันนี้ ช่วงเมษาช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย ดาวท่านก็จะเข้ามาสถิตในภพของลาภผล แล้วก็ยังอยู่กับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วย ท่านกับคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เกาะกลุ่มกันมาตั้งแต่ราศีธนูราศีมังกรจนมาถึงเมษาราศีกุมเนี่ยยัง มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นอยู่คู่กันมาเลยอ่ะ สังเกตดีๆครับ หากใครมีเพื่อน มีแฟน หรือว่าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เพื่อนคนนั้นแฟนคนนั้นเนี่ยหรือว่า คู่หุ้นส่วนสัญญาคนนั้นอ่ะ เขาเป็นเพื่อนแท้คุณนะเพราะว่า เกาะกันมาตลอดเลยแล้วก็ฝ่าฟันเกี่ยวกับเรื่องงานมาด้วยกัน เหมือนกับเพื่อนแท้เลยอันนี้ถือว่าเป็นเพื่อนแท้ รักแท้ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ไม่ทิ้งกัน ถือว่า ได้เจอมิตรแท้ที่ถาวรเลยนะคนคนนั้นอ่ะ เก็บเอาไว้เลยนะครับเก็บเอาไว้เลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตเลยนะครับที่ได้เจอ คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต แล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ได้ไป สะสางงานกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือว่าคู่ครองเนี่ยสะสางงาน ที่ทำกันมานานแสนนาน จนถึงวันนี้ครับ วันที่คุณอยู่ในภพของลาภะ ก็คือภพของลาภผลก็คือเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว ลาภผล ที่ได้จากงาน ที่ได้ทำเอาไว้ บางทีทำมาเนิ่นนานแล้วก็มีนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ย สถิตใน ราศีมังกรเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเนี่ย และเป็นเกษตราธิบดีด้วย อยู่มานานเป็นปีแล้วก็แสดงว่างานที่ได้ทำไว้นานเป็นปีๆใกล้ถึงเวลาหรือว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวสักทีในช่วงเดือนเมษา อย่างมี ลูกค้าผมรายหนึ่งปีกะปีก่อนนู่นนานเกือบเกือบสองปีแล้วนะที่เขามาดูกับผมเขา เขาย้ายมาจากกรุงเทพไงแล้วย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านก็เลยมาดูดวงว่าจะทำอะไรดีอยู่บ้านทำอะไรดี ผมก็เห็นว่าเป็นราศีเมษเนี่ย ทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตรน่าจะดีนะเพราะการเกษตรเป็นอะไรที่ทำแล้ว ยาวนานเพราะว่า เจ้าเรือนการงานของเขาอะสถิตภพการงานมาเป็นปีเนี่ยแล้วเป็นดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาวที่เนิ่นนานแล้วเป็นดาวเกี่ยวกับที่ดินด้วย ก็เลยบอกว่าถ้ามีที่ดินไหมเขาบอกว่ามี ผมเลยแนะนำว่าปลูกมะพร้าวสิลองปลูกมะพร้าวดูไหม ปลูกมะพร้าวเนี่ย แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยมันปลูกวันนี้ มันต้องรออย่างน้อยสามปีห้าปีนะ แล้วถึงจะเก็บเกี่ยวได้ แต่ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย มันก็กินได้ยาวนานเหมือนดาวเสาร์อะตามชะตาท่านอะ เหมือนดาวเสาร์เพราะว่าของเขาที่ดาวเสาร์นี่เป็นเกษตรเลยนะ ที่ ที่พบการงานเนี่ยดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรก็เลยบอกว่าทำอะไรที่มันมั่นคงสิครับ แต่ว่าลงทุนน่ะระยะยาวนะแต่ว่าเก็บเกี่ยวก็ระยะยาวมะพร้าวนี่ก็โอเคนะ ปลูกวันนี้พรุ่งนี้กินไม่ได้หรอกปลูกวันนี้ อย่างน้อยต้องมีสามปีหรือประมาณห้าปีไม่เกินห้าปีอย่างเร็วสามปีอย่างช้าก็ห้าปี อาจจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แต่มะพร้าวเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะมันกินได้หกสิบปีแปดสิบปีเลยนะต้นหนึ่งอ่ะ อยู่ได้นานขนาดนั้นนะครับแล้วเก็บเกี่ยวได้ตลอดด้วยมันออกลูกให้ตลอดเวลา ไม่เลิกไม่ลาด้วยแล้วก็ ดูแลรักษาง่ายเมื่อโตแล้วดูแลรักษาง่ายเออ แล้วที่รู้มาเขาก็ทำจริงๆด้วยเขาก็เอาแบคโฮไปขุด ทำร่องน้ำร่องอะไรปลูกมะพร้าวจริงๆอ่ะปลูกหลายแหละปลูกหลายร้อยอ่ะ หลายร้อยต้นอ่ะ แล้วหลายวันอ่าเมื่อเร็วๆเนี้ย เขาก็โทรมาคุยเขาบอก เออเขาปลูกแล้วนะปีกว่าแล้วโตดีเหมือนกัน อีกไม่นานน่ะ ก็คงจะได้เริ่มเก็บเกี่ยวเพราะเขาว่าอายุสี่สิบกว่าใช่ไหม สี่สิบกว่านี่มันเหมือนบำนาญเลยนะคุณ ทำงานชิ้นนี้สำเร็จเนี่ยเหมือนมีบำนาญกินไปชั่วชีวิตเลยนะเก็บเกี่ยวเพราะสี่สิบกว่านี่คุณ เกี่ยวอีกสี่สิบปีนี่คุณก็แปดสิบก็ยังกินยาวๆอยู่เหมือนบำนาญน่ะนะครับ ราศีเมษมีโอกาสอย่างนั้นนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็ทำงานอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นจ็อบ ยาวนานสักประมาณหกเดือนปีหนึ่ง เมษาปีนี้ครับถึงเวลาที่คุณ จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วนะครับ จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วเพราะว่า เจ้าชะตาเข้าภพลาภะแล้วภพลาภะคือลาภผลคือภพที่คุณต้องมาเก็บเกี่ยวผลงานที่คุณ ลงแรงลงมือลงมือลงแรงทำเอาไว้เนี่ย ร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือว่าลงลงแรงคู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลงแรงคู่กับคู่ครองก็ได้อาจอย่างนั้นก็ได้เพราะดาว ดาวศุกร์แทนเลขหกเนี่ย เป็นทั้งคู่มิตรเป็นทั้งคู่ครองเป็นทั้งการเงิน คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา อ่านอย่างนั้นได้หมดครับ แล้วมาถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยว ลาภะคือเก็บเกี่ยวกระดุมพระมาลาภะการเงินมาลาภผลถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คุณได้ทำมาเนิ่นนานอ่ะทำมาเป็นปีอ่ะ มันจะมาได้ลาภผลตรงนี้แหละ และดาวลาภผลนี้ไปไหนอ่ะดาวลาภผลไปทับลักษณ์ ราหูทับลักษณ์เรื่องไม่ดีมันมีมีแน่นอนอ่ะแต่ถ้าเรื่องดีๆก็คือลาภผลมาทับลักษณ์ ถึงเวลา ที่จะได้ลาภผล ถึงเวลาแล้วเพราะดาว ดาวประจำตัวก็มาสถิตดาวการเงินก็มาสถิตที่ลาภผลส่วนลาภผลไปทับลักษณ์ก็แสดงว่าจะได้เงิน ขออย่างเดียวว่า อย่าให้ดาวราหูเป็นกาลกินีก็แล้วกันถ้าดาวราหูเป็นกาลกินีอ่ะ ลาภผลที่จะได้เร็วๆนี้ อาจถูกหลอกลวงเพราะราหูหมายถึงการหลอกลวงได้นะครับ อาจถึงอาจถูกหลอกลวงหลอกลวงในที่นี้อาจจะทำแล้ว ไม่สำเร็จ หรือว่าทำแล้วสำเร็จ ไม่ได้เงินตามเป้าหมายที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ย ได้เงินน้อยกว่าที่คิดเอาไว้ อาจจะอาจจะหลอกลักษณะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ได้มันส่วนได้บางทีคุยกันไว้หนึ่งแสนบาท ถ้าเป็นกาลกินีบางทีอ่ะได้มาแค่สามหมื่นเอ้าหายต้องเจ็ดหมื่นเนี่ยเออหายไปเจ็ดหมื่นหรือว่าหายห้าหมื่นอะไรเงี้ยแทนที่จะได้เต็ม เหลือไม่เต็ม อาจจะถูกหลอกในลักษณะอย่างนั้นคืออาจจะได้อาจจะได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยถ้าราหูเป็นกาลกินีนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์ ที่เป็นภพละอาภพความยินดีดาวอาทิตย์ มีความยินดีมาสถิต ในลัคนาก็ ก็มีเกณฑ์ว่าถ้าราหูไม่เป็นกาลกินีเนี่ยตรงเนี้ยจะมีความหมายทันทีเลยว่า มีความยินดีในลาภผลเพราะตัวเองอยู่ลาภผลลาภผลไปอยู่บ้านตัวเองและมีความยินดีอยู่ด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้ครับมีเกณฑ์ที่จะได้ ส่วนดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนราศีกันเนี่ย มันหมายถึงปัญหา การติดต่อ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับลาภผล การติดต่อที่มีปัญหาเกี่ยวกับลาภผล อาจจะไปติดต่อและแก้ปัญหา แล้วได้ลาภผลมา เป็นอย่างนั้นครับ อาจจะทายอย่างนั้นก็ได้ ไปติดต่อ เพื่อแก้ปัญหา ได้มาซึ่งลาภผลฉะนั้นราศีเมษเนี่ย ในช่วงหลังสงกรานต์ช่วงเมษาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากการกระทำของคุณ ที่ผ่านมา เป็นงานที่ยาวนาน เป็นงานที่ใช้ต้องใช้เวลา และเมื่อถึงเวลาสำเร็จซึ่งก็คือ เมษาเนี่ยหลังสงกรานต์ปีหกห้าเนี่ยเขาจะสำเร็จคุณถึงได้ความยินดีในการแก้ไขปัญหา แล้วได้ลาภผลมาแต่ถ้าเป็นกาลกินี ก็อาจจะได้น้อยลงเพราะว่า มันมีจุดเสียของชีวิตน่ะเขาเอากาลกินีมากุมเนี่ย สิ่งที่จะได้ อาจจะไม่ได้ ถึงได้ ก็ได้น้อยแต่ถ้าเป็น เดชศรีมนตรี อันเนี้ย อาจจะมีปัญหาให้แก้นิดนึงแต่ก็ต้องได้ลาภผลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะถ้าถ้าดาวดีนะเป็นดาวดีมามาสถิตนะ ยังไงก็ต้องทายดีแต่ถ้าเป็นดาวร้ายมาสถิต ยังไงก็ต้องแก้ปัญหาและอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ตรงนี้ครับสำหรับ ราศีเมษ ส่วนดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวแห่งความสำเร็จ ดาวสำเร็จมาสถิตภพสิบสอง มีเกณฑ์ว่าถ้าพฤหัสเป็นกาลกินีมีเกณฑ์ว่าความสำเร็จ จะต้องผิดหวังกับความสำเร็จ แต่ถ้าดาวเป็นเดชศรีมนตรี หรือตกทักษะอื่นๆที่ไม่ถึงไม่ดีแต่ก็ไม่ได้เสียหายเป็นทักษะแบบกลางๆ อาจจะมีความสำเร็จอยู่เบื้องหลังอ่าเบื้องหลังความสำเร็จ ส่วนพฤหัสเป็นอย่างไรราหูเป็นอย่างไร ให้ดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมทำคลิปไว้แล้วสำหรับราศีเมษนะครับที่เกี่ยวกับพฤหัสโดยตรงราหูโดยตรงไปเปิดดูได้นะครับ ไปเปิดดูได้ ผมทำไว้แล้วเฉพาะเลยพฤหัสเป็นอย่างไรราหูเป็นอย่างไรสำหรับราศีเมษ แต่ในภาพรวมเนี่ยอันนี้ในภาพรวมทั้งหมดไม่ได้ดูดาวดวงเดียว ก็ต้องทายตามดาว ที่ดาวสถิตว่าคุณและหุ้นส่วนหรือคู่ครองอยู่ในภพลาภผลเก็บเกี่ยวลาภผลจากการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อ หลายเดือนหรือบางทีเป็นปีด้วย มาเก็บเกี่ยวเอาเดือนเมษาเนี่ย เพราะมีดาว ความยินดีมาสถิต แต่ได้มาจากการแก้ปัญหาด้วยนะเพราะว่าเลขสี่เนี่ยหมายถึงการติดต่อแก้ไขปัญหามาทับเนี่ย ก็จะมีลาภผลจากการแก้ไขปัญหา ไปติดต่อ เพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งให้ได้ความยินดีในลาภผลอันนี้ ทายตามนี้ได้เลยครับผมทายตามดาวครับ ขอให้โชคดีครับส่วนใครสนออยากจะดูเกี่ยวกับราหูเกี่ยวกับพฤหัสที่มาสถิตต่างหากของราศีเมษ ทายตามดาวเราก็มีคลิปเก่าให้นะครับย้อนกลับไปดูได้ครับก็ได้ดูราย ดูรายละเอียดของราหูโดยตรงเลย ดูรายละเอียดของพฤหัสโดยตรงเลยมีให้ครับมีให้ครับมีให้ดูครับ ถ้าชอบรบกวนฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ